ไอ้เจ้าไฮผมเป็นใครผมชื่อ TFT Gamer นะครับผม ก็วันนี้กลับกันมาอีกแล้วกับ Terraria Calamity Infernum Remastered อีกเช่นเคย นะครับ ก็ ตีบอส ใช่แล้วก็จะมาหาตังค์ซื้อของกับ steampunk ด้วยคือไอ้ปืนนี่ Chaminator กับไอ้ What โอ้มี Astral ด้วยน่าสนใจ แล้วก็จากความเดิมที่แล้วเนี่ยเราตีกับไคโยเจนไปแล้วก็เอ่อ ตาบอดสี นะครับผม ทำให้เราเนี่ยได้ไอ้ต้นไม้นี่มา ไอ้สัตว์นี่ไม่ กวาดมึงสักทีไม่เปรตเลย โอ้โห คือมันเป็นอีเวนต์ช่วงฮาโลวีนโอ้ยกระตก ก็ต้องขออนุญาตเปิด เอ พี เอส กระตกเหี้ยแหละ เออลืมสติ ก็นั่นแหละครับผม สำหรับ อี พี ในวันนี้นะก็ตีบอสอีกเช่นเคย แล้วบอสคราวนี้เนี่ยก็จะเป็น Aquatic Squad นะครับผม ซึ่งไอ้เจ้า Aquatic เนี่ยมันก็ต้องใช้ของจากทะเล ซะส่วนใหญ่ เพื่อที่จะเอามาข้าวของเวท นะครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นเลยผมขอเอาอีก สักครู่ ผมมาเอาของเกี่ยวทะเลใช่ไหม ของเกี่ยวกับทะเลที่ผมพูดถึงก็นี่หอยเอามาครับเอ้ยไม่ใช่หอยเนี่ยอะไรวะ นี่นี่ ซีฟู้ด อาหารทะเล เอ่อ เออแล้วก็ผมลงไอ้นี่นรกมาแล้วก็ได้นี่เลย มุราสามะ คุณจะเห็นว่าผมใช้งานมันได้ใช่ใช้งานมันได้แต่ ดู damage นี่สิ ค่อนข้างจะแบบว่า <laughs> กระจอกมาก ไอ้เหี้ยนี่มัน ชักดาบ ไอ้เหี้ยโคตรเท่ ก็นั่นแหละครับผม ไม่มีอะไรผมต้องการจากมัน สักเท่าไหร่เพราะเราเล่น summon ไม่ได้เล่นเอเอไม่ได้เล่นไก่ สาย melee ก็เลยไม่มีประโยชน์อะไรกับผมนะครับ เก็บตังค์ เออ shark fin ระบีไหม เหมือนจำได้ว่าจะมีอยู่แต่ไม่เยอะ อู้เขียนถูก เออเหอะไม่มีเลยดีว่า อ่ะไม่เป็นไรเราซื้อได้จากโอเปอเรเตอร์ ใช้งานนะ แค่เราแค่จ่ายตังค์ให้นะแล้วเอาของ เอา โหยังแม่สามกูแพงยังเว้ย อ่ะยัดแล้วก็ พื้นจากซันเฟอร์ซี่มับ กี่จ้ะ ผมเร่งเสียงเลย ผมเร่งเสียง ดังดังดัง ขอโทษขอโทษทุกคนมันดังไปสำหรับผม ซี ฟุตมับ โอ้ยกระตก ภาพคาบุดดอก คือพอเข้า hard mode อะไรหลายๆอย่างมันก็ต้องอัปเดตพออัปเดตปุ๊บกูไปดันทุลังเล่นต่อที่ไปรอให้มันโหลด <laughs> สภาพก็จะประมาณนี้ทุกคน ฉะนั้นคราวหน้าเวลาใครลง mod อะไรให้มันโหลดเสร็จก่อนอย่าไปเล่น ไม่งั้นจะเป็นเหมือนกู โอเคได้ seafood dinner มาแล้วก็ ลงไปในทะเลของมัน เออโอ้ ได้มาตัวไหนวะหนังสือชิ้น แล้วถ้าผมหาโคตรนานแล้วมันเบียว อ่ะมัน drop ก็ยัด ฮะ มันคือสีใดดิ Two milli glow glass on the standard glass มันเป็นเหมือนกับไอ้นี่เลยนี่หว่าแล้วถ้าเวอร์ชันของครับ ก่อนลงไปข้างล่างเนี่ยเราต้องมีของไว้หายใจ ซึ่ง ผมมีอยู่แล้ว คือชิ้น เพราะมันมี Water Berry Potion ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วโอเค นี่เลย วิธีต่อสู้กับเอ่อ Aquatic Scourge เนี่ยคือไม่มีเชี่ยเลยก็คือแบบตีกันมาทะเลเฮ้ยเดี๋ยว ผมเรื่องผมเรื่องสำคัญไปอันหนึ่ง การที่คุณจะสู้กับ Aquatic Scourge ในพื้นที่ทะเลไม่ได้ง่ายๆเนี่ยก็คือ คุณต้องมียาเนี่ย บางคำมาถือว่ารำคาญผมเองโอ้ดิสคอร์น่าสนใจ เอ่อ มันอยู่ไหนนะ นี่นี่นี่ Sulfur หรือ skin Sulfur Potion ไอ้ skin potion ใช่ เราจะเคลือบผิว เราจะสามารถเคลือบผิวได้โดยการกินยานี้เข้าไปโอ้ยยังไม่เคยซื้อซื้อ ของมันแพงมาก เชียร์ขายถูกๆไปเลย นี่ Shadow Potion เอ้ยเดี๋ยว Shadow Potion นี่มันเป็นของสายโลกนี่นะโอ้เชียร์ซื้อผิด ฟัก เหมือน Ninja Potion ยังยอมแข็ง ว้าเปลืองตังค์เลยเลย คือไอยาเชียเนี่ยถ้าหากว่าเราติดตัวเวลาเราลงน้ำเนี่ย คุณเห็นนี่ไหมค่านี้จะขึ้นช้ามาก ถึงขั้นมาก โคตรมากๆมันจะมีประโยชน์กับเรามากซึ่งนั่นเป็นเรื่องที่ดี ผมมีสองจุดที่คุณสู้คือบนนี้เลยไม่ก็ตรงข้างล่างนี้จะเป็นพื้นที่โล่งๆให้คุณมาตี แต่คนนั้นเอาข้างบนเพราะข้างบนมันลื่นไหลกว่า เนาะ แล้วก็เวลาสู้กับพี่แกเนี่ยก็คือไปไม่ได้ยังติดแง่คุณแนะนำให้คุณออกนะครับ แต่ถ้าเกิดแง่งมันใหญ่ไปขอแนะนำว่าให้เอาแค่ส่วนหัวมันออก ส่วนหัวมันเออ นี่ กดอีเช่นนี้ออกด้วยผมเอา ทำร้ายมันเลยมาก ทำร้ายมันเลยดีมาก ผมโคตรเกลียดเลยเช่นเนี่ย โอเคนี่ เอา เอาให้หมดเลยเอาให้หมดอย่าให้เหลือ เอาเหลือไว้ผมว่ามาคูณ เดี๋ยวคุณไม่ชอบใจ เชื่อผมผมลองมาแล้ว เย็ดแม่ เดี๋ยวคุณ อะไรนะ แต่ผมเข้าไปไม่ได้ นะว่าผมเข้าไปไม่ได้ โหเย็ดแม่ กูถาม โอ้ เฮ้ย immune sulfuric poisoning เลยอะ ขี้โม้เปล่า หัววางเยอะ ชี้เอาเรื่องสัตว์ แต่มีระยะอยู่โอเคแล้วก็มีเวลา เอาล่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาทุกคน เริ่มกันเลยนะครับผม กับ Aquatic Squad หรือว่า Desert Squad เวอร์ชันจุ่มน้ำ <laughs> มันเปียก <laughs> มันเปียก ไอ้เหี้ยไม่ได้กดอาร์ต ก็ชนะไปแล้วกับ Aquatic Squad เอาจริงผมชนะไปแล้วรอบหนึ่งแต่กีฟไม่ได้กดอัด ก็ผมได้ทำการลบมอด ซะส่วนใหญ่ทิ้งเพราะว่า มันทำเครื่องผมกระตุก ผมขอขอสารภาพเลยว่าเคียวว้าว ตาบอด มา เอาจริง เดี๋ยวแย่ โยฮอกับท็อปแฮท รู้สึกว่าที่กันดี โอ้เชื่อ คุณคุณจะเห็นได้ว่าเกมผมกระตุกใช่กระตุกมากตั้งแต่ตอนสู้บอลไป ไอ้สาเหตุที่มันกระตุกเนี่ยไม่ได้มีอะไรหรอกคืออีเวนต์มันเข้าแล้วผมกระตุกแน่นอนกระตุก ไม่เหี้ย อย่างเหี้ยเลยเอาเถอะครับมัน เป็นเรื่องปกติ เกมนี้อยู่แล้ว คือเครื่องผมไม่ได้แรงมาก ก็เลย มันมีข้อดีและข้อเสียอู้ ได้ดอกเดียว ความแรงของ Aquatic Squad อ๋อไอ้กระตุก กระตุกชิบหายเลย มันมีสิ่งมีชีวิตหนึ่งตัวที่ผมน่าจะต้องไปสู้ด้วยนะอยู่ที่บอส เป็นหอย ซึ่งไอ้หอยนี่เนี่ย มันจะเกิดในน้ำ ซึ่งผมไม่รู้มันจะเกิดตอนไหนผมไม่รู้เอา เกิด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 ตาย โอเคเมื่อกี้มีปัญหาเล็กน้อยผม เนี่ยเกิดมันเกิดละ เอ่อมันชื่อว่าแฟกมาไม ก็ตามชื่อครับระเบิด ก็แบบนี้แหละอืม ไม่เหี้ยเลย ไม่เหี้ยเลย อ๋อเนี่ยผมได้แล้วมันเป็นของสมอง เนาะ ก็เป็นของโลกที่ใครจะเล่นก็เล่นแต่กูไม่เล่น อ๋อมันข้างล่าง เออ โอเคจบแล้วครับผมคน กับอีเวนต์ซัมทูบริกวันนี้ผมกะจะตีบอสสองตัวแล้วก็กลับบ้านไปเลย นะครับผม อีกตัวเนี่ยคงไม่ต้องสู้เป็นตัวนะเป็นบอสเลยตัวต่อไปทันที นะครับผม ฉะนั้นก่อนอื่น ผมจุดเกิดก่อนที่พูดป้าเชื่อมันคลายไว้ก่อนนะ กูกัดฟันแล้วนะกัดฟันแล้วนะกัดฟันแล้ว เออ โอเคไปนะเก็บของปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ เอ่อมันมีของ summon อยู่ นี่เป็นแส้ เป็นของคริสตัลลิสซึ่งดีมาก อ่าฮะ โอเคเอาบูเลีย เอ่อโล ไอ้แคร็กมาวเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเอามาก็ได้โซฟีเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นเป็นแค่มินิบอส ซึ่งไม่จำเป็นต้องมีตัวตน นะครับผม มีมีให้จิ้มด้วย อ๋อจริงของแต่ Aquatic Squad ก็ควรจะเก็บไว้ก็ได้นะเพราะว่ามัน มันดีอยู่มันเอาไว้ดำน้ำ ไว้ตีกับบอลในน้ำเอาไว้ฟาร์มตัวของเอง แต่ผมไม่จำเป็นต้องการมัน นะครับผมแล้วก็ได้มาแล้วหนึ่ง trophy ของ Aquatic Squad สองตัวนะ นี่ เอ่อ Snapton นี่อันไบ ไอ้ข้อดีของแซ่เนี่ยมันมีก็คือมันตี projectile ได้แต่ projectile ค่อนข้างเหี้ยพอสมควร แต่ projectile ค่อนข้างเหี้ยพอสมควรฉะนั้น <laughs> ค่อนข้างใช้งานยาก โอ้ my god ของเลยเก็บ แต่ก็ดีก็ดี ใส่ แล้วก็เอามาเป็นเป็นเก็บเก็บ นี่เขาได้ของแต่งอาวุธใหม่มาแล้ว แมนสิ นี่แมนสิครับอ่าเนี่ย Legendary ก็เนี่ย รูทเลต แนะนำให้ตีรูทเลยแล้วว่าเสมอ ส่วนอาวุธนี้ Runic Eye ผมขออนุญาตเก็บทันที เพราะว่าตอนนี้ผมไม่ได้ใช้แล้ว มีแซ่ไปจะถ่ายใหม่แล้ว โอเค แล้วก็บอสตัวต่อไปคือ The Destroyer ผมไม่จำเป็นต้อง craft เพราะมีของเสกอยู่แล้ว นี่ Mechanical Worm แล้วก็เราจะมาคุยเรื่องนี้กันด้วย เรื่อง Add on mod ผมได้เคลียร์เรื่อง Add on mod ทั้งหมดทิ้งไปแล้ว เพราะว่า คอมผม รับไม่ค่อยไหว เพราะ Add on มันเยอะเกินแล้ว mod เคียเนี่ยไม่เอาไม่อยู่จริงๆว่ะคุณ มันโหลดหน้าแค่ไหนอะสุดท้ายแม่งก็กระตุก ก็เลย เอาออกออกไปเลยแล้วกันเนาะ เพื่อเป็นการสบายตัวผมด้วย นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราปักเลยเคลียร์แล้วก็ตีบอสเลยแล้วกันนะ ผมขอพูดเต็มปากนะ ผมไม่รู้เฮียอะไรแต่ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่โอเคก็ชนะละทุกคน กับ The Destroyer ก็ อะไรผมว่าวันนี้ตีบอสกันสองตัวพอเพราะว่านี่ปัญหาเยอะชิบหายเลย ก็ตั้งแต่เคลียร์เรื่อง mod กับอะไรต่างๆนานาเนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ see you again next time ไปได้ดีกว่าไอ้เหี้ย